ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รัก FC พี่ๆ นะ น้าๆ อาๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ คลิปนี้ ทิดโย คนซื่อกันเซอร์นะครับ คนบ้านะครับ บ้าบ้าบอๆ นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับ บ้าครับ บ้ารักตัวเองนะครับนะ ก่อนอื่นขั้นแรกเราจะมาทำนี่ก่อนนะครับ เราจะทำอาหารนะครับเนาะ มาตามดูกันว่าวันนี้ผมจะเปลี่ยนวัตถุดิบนี้เป็นเมนูอะไรบ้างนะครับเนาะ นี่มีหมูครับ อันนี้หมูกับปลาซาบะ ไม่มีหม้ออบลมร้อนนะครับเนาะ หรือไม่มีเตานะครับ ไม่สามารถที่จะปิ้งกินได้นะครับ แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับเนาะ ขั้นต้น ก็มีหอมขาวหอมแดงนะครับนะ มา แรกก็ นี่นะครับ มีเห็ดสองอย่างนะครับ เห็ดขาวกับเห็ดนี่ครับ ซื้อมานะครับนะ ก็นี่ก็จะมีสองเมนูนะครับเนาะ มาติดตามดูว่าผมจะทำเมนูอะไรบ้าง มา ขั้นแรกก็ตุ๊บหอมขาวก่อนครับ จริงเกรงใจครับ ก็ทิดโยคนซื่อคนบ้านะ จริงๆ ชอบทำกับข้าวกินเองนะครับ ถ้าทำกินเองได้เราก็จะทำกินเอง แต่มาอยู่ที่นี่มาทำงานนะครับเนาะ ก็มาทำงานนะครับ มันก็ซื้อเขากินมันก็ได้หน่อยเดียวนะ ก็ไม่รู้จะทำไง ก็เดี๋ยวมีอะไรจะอวด นี่เพิ่งดาวมาใหม่ๆ เลยคุณผู้ชม มาครับ มาครับ มาต่อครับมา เราก็จะการจะหั่นหอมแดงครับ หั่นเลยนะครับ ชิ้นเล็กๆ นะครับ ผมโดนจริง อุตส่าห์เอาอกผมมา หั่นหอมไปก็กำลังนะครับ ให้ไปนะครับเนาะ ชีวิตมันเศร้า ไม่มีใครก็เอา เฮ้ย เอานี่หยอกๆ นะครับ เราเสร็จแล้วไปทำต่อ ผมจะเพิ่มพริกไปด้วยนะครับเนาะ เพื่อความเผ็ด เพราะผมชอบเผ็ดนะครับ จะใส่เป็นเม็ดๆ กันไปเลย นะครับมาตามต่อ ตอนแรกผมตั้งใจผมจะหั่นเห็ดนะครับนะ แต่ผัดไปแล้วเขาคงยุบเราตักกินเอายาวๆอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะครับนะ นี่เป็นการเสียเวลานะครับเราหั่นมันไปแล้วนะครับนะ มา เราก็จะหั่นนี้ไว้ครับผักชีฟันเลื่อยนะครับเนาะใส่ไปด้วยนะครับเนาะเหี่ยวแล้วเนี่ย ไว้หลายวันแล้วครับเนาะ ต้องทำกินก่อนที่มันจะเสียนะครับเนาะ เห็นมันแห้งๆอย่างนี้จะกินได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ทิดโยก็ทำ ข้าวไว้ว่าจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ เพลงอะไรดีเนาะลาป่าน้อย คงได้เพียงอยู่ แค่เที่ยงนา หมดวาสนา เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพลงเขากำลังติดกระแสเลยนะครับ พี่หลงรักเธอเขาแล้ว นะโอ้แม่ยอดยาฮี อันนี้เพลงเขากำลังฮิต ครับ มาต่อกันไปเลย เราจะไม่หั่นเห็ดนะ นี่เราจะ ปาดหมูหน่อยปาดหมูนะครับนะ จะหั่นหมูก่อน มันเป็นมันมันนะครับไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่ครับ แต่ก็ทำไงได้นะครับเนาะ เขาติดมาอย่างนี้หน่อยนึง เราก็ควรจะเลาะออก ก็ได้นะครับ ใครที่รักสุขภาพก็เลาะออกนะครับนะอย่างผมก็จะเลาะออกนะครับ ไม่ เดี๋ยวไว้ใส่ผัด วันนี้ก็ เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาซอยบางๆจะมีเมนูทอดนิดหน่อยนะครับเนาะ ทอด เนี่ยเราจะทอด นะครับ นี่เอาบางๆเลยครับ มักน้อยมักน้อย กินเองนะครับบางๆแต่หั่นให้เมียกินต้องหั่นหนาๆเนาะแต่บังเอิญไม่มีนะครับ หลังมันเศร้า พี่น้องอย่าให้เราโอ้ยโอ้ย ระวังนะครับหั่นไปนะระวังมือตัวเองด้วยนะครับนะ ก็เสร็จแล้วนะครับนะ อันนี้เราจะเอาไว้ทอดนะครับ ทอดหน่อยนึง เราจะหมักซีอิ๊วขาวนะครับ ตอนนี้เราก็มาหั่นนี่เลย ไม่มีผู้ช่วยนะครับเราก็ทำมาเอง แนวอยากกินมักไผ่มักมันนะครับเราอยากกินเราก็ต้องทำกินเองนะครับ อันนี้หั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ เพื่อจะใส่ผัดเผ็ดนะครับ ผัดเห็ดผัดเห็ด ทีแรกก็จะซื้อผักบุ้งมานำครับ ก็ แม่ กินไปแล้วนะครับเนาะรู้สึกว่าสายตาจะกว้างไกลยาวไกลขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็เลยเว้นหน่อยเนาะ หยอกหยอกหยอก เนาะ นะครับ นี่ที่หั่นอยู่นี่นะครับเราทำเมนูผัดนะครับไม่ได้ทำลาบนะครับนะ แหมผมยังลาบไม่เป็นนะครับ ถ้าภาษาเหนือก็เรียกลาบมะแขวนนะ ภาษาอีสานเขาก็เรียก ลาบประจ้างเฮ้ยแม่นบ้า เนาะผมว่าไม่เป็นพูดก็ไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ต่อไปเราจะมา ทำการชำแหละปลานะครับผมว่าผมจะชำแหละเลย อยากจะแบะเอานะครับนะ เพื่อ เขาเวลาสุกจะได้ทอดง่ายๆนะครับนะ ชำแหละได้ไหมเนาะดูก่อน โอ้ได้อยู่ครับ นี่แหละ เราจะชำแหละเขาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับนะ แต่ก็พอทำได้ ครับ โอ้โห เลอะนะครับเลอะเลย จด ที่จริงปลานี่ผมเห็นเขาเมนูที่เขาชอบกินเขาเรียกอะไรปลาสบะย่างใช่ไหมครับนะ ผมชอบกินมากเลยชอบย่างนะ นี่ เสร็จแล้วนะครับอุ้ย มีนี่ด้วย เอาไหมเนี่ยเอานะ ทอด นะครับ นะครับมือเลอะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วนะครับนะ ก็จัดการ หยอด ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะครับนะ หมักไว้นิดนึงก่อนนะ ครับตามด้วยผงนัวนะครับเนาะ หน่อยนึงหน่อยนึงครับ มาต่อไปเราจะทำกับข้าวในเมนูอื่นกันเลย มาครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นที่เราจะไปผัดก่อนจะผัดเนาะเราก็จะมาทอดปลาก่อนนะครับเนาะ ทอดปลาก่อนทอดปลาทอดหมูก่อนนะครับนะ กระทะร้อนชานิดนึงนะครับเนาะเนื่องจากเราเป็นกระทะไฟฟ้านะครับ ก็นี่เลย อันแรก รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ นะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะครับเนาะ นี่ ปลาเราก็จะใส่ไปสองข้างนะครับ มีกระเด็นครับ กระเด็น มีกระเด็นด้วย ปิดไว้ก่อน แรกเราทอดปลาก่อนนะครับเนาะ ใส่สามชิ้นนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน มันกระเด็นนะ ครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ เมนูนี้ใจเย็นนะครับ เดี๋ยววันหน้ามีเงินนะครับ มีเงินเราจะเพิ่มเปลี่ยนอุปกรณ์ทำกับข้าว หม้ออบลมร้อนนะครับเนาะ เป็นสิ่งที่สนใจมานานนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าข้างๆมันยังว่างอยู่ เราก็จะใส่หมูลงไปด้วย นะครับ กระทะนี้เขาร้อนแล้วเขาตักเองเลยนะครับนะ เราต้องใจเย็นๆนะครับ กลิ่นหอมหอมหอมเหมือนทอดปลาทูเลย ก็ปลาทูนั่นแหละนะ เอา กระเด็นแรงมากคุณผู้ชม ครอบครัวหัวบ้ายัง โห รู้สึกแสบๆเลยนะครับเนาะ เฮ้ ธรรมดาครับ ธรรมดา อยากกินของอร่อยก็ต้องทนน้อยนะ นี่ เราไม่มีเงินซื้อนะครับนะ เราก็ทำกินเองนะครับ มา มา มารอสักครู่ครับ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว ได้กลิ่นหอมบ่ หอมบ่ นี่ ครับ เอากับข้าวไปก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะร้องเพลงอะไรฟังดีนะ เฮ้ย สวยขยี้ใจ น้ำมันนางอาย ลูกนี้ ไอ้ยา เสื้อก็ใส่เขินเขิน มองแล้วสวยเหลือเกิน บ่อยากใกล้ชิด เอ้ย เสียงไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวดังดัง เกรงใจข้างห้องเขา เขาจะหาว่าเรานี่นะ ก็รอเวลาครับ รอเวลาปลาสุกครับ ครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเมนูเราทอดหมูก่อนนะครับ เราทอดหมูก่อนนะครับเนาะ ทอดปลาไม่ไหวครับ ปลามันกระเด็นนะครับเนาะ แล้วก็ โอ้ จะได้กินเมื่อไหร่เนาะ ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจจุ่มๆนะครับเนาะ พี่น้อง เราจะทำกินของดีเราต้องใจจุ่มๆนะครับ นี่เป็นไง กลิ่นหมูเริ่มหอมหวนๆ เริ่มหิวข้าวแล้ว ดีนะครับ วันนี้เรามี นี่ ระหว่างรอหมูทอดผมจะโชว์อะไรของใหม่ให้ดู นี่ครับคุณผู้ชม ของใหม่เลย ซื้อมาสดๆ วันนี้เอง เมื่อเช้านี้เองนะครับ เฮ้ย ถูกไหมครับ 300 กว่าบาทเองนะ 1.8 ลิตรนะครับ เอาละครับ แค่พอใช้ได้นะครับนะ อุ้ย ใครสนใจบอกผมนะครับ <laughs> ผมมีแนะนำให้ได้นะครับ ว่าซื้อที่ไหนนะครับ เรามาไปดูหมูกันต่อ เดี๋ยวหมูไหม้ครับ หมูทอดของเราก็เริ่มจะเหลืองแล้วครับ รอก่อนนะครับ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับ ทำไปก็เช็ดไปนะครับนะ เพื่อความสะอาดนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว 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 หิวหรือยังครับคุณผู้ชม หิวข้าวกับผมหรือยังนะ นะครับ ว่าหมูเราเริ่มเหลืองแล้ว ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวไม่รอเวลานะครับ ครับ ก่อนเราจะใส่ปลาลงไปนะครับ เราก็มาเตรียมโล่ก่อนนะครับ ชม นี่โล่ของผมนะครับ ใส่ลงไปครับ หัวมันก็ใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้มันให้แมวนะครับเนาะ นี่มันมีก้างด้วยครับ ตับ มันตับ ตับ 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 เราก็ปิดไว้ มันกระเด็นครับ และแล้วของเราก็เสร็จนะครับ เราจะเผ็ดได้แสบเอานะครับ กระเด็นนะครับ กระเด็น ต่อไปเราก็จะผัดนะครับ ใส่หอมกระเทียมลงไปครับ เอาละ เอาหลายยายให้นะครับนะ เมนูนี้ทรมานมากครับทอด ปลาสบะกระเด็นนะครับ ปลากระเด็นอยู่แล้วนะครับเป็นปลาสด นะครับ ก็นึกอยากกินนะครับนะ ไม่เป็นไรดีทนได้โอ้แสบแสบ ครับ รอคั่วกระเทียมคั่วแล้วระหว่างรอหอมกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ลูบไปนะครับแสบไปหมดแล้วครับกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเลยนะครับนะ นะครับ เสร็จแล้ว พอเหลืองๆแล้วนะครับเนาะเอามือกีฬานะครับใส่หมูลงไป ครับ การคลุกเคล้าโคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะครับนะ มาครับ โคเลโคเลลงไป หอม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  โคเลโคเลไปได้สักพักนะครับหมูก็เริ่มจะสุกแล้วแต่ยังไม่ต้องให้ถึงว่าสุกหมดนะครับเนาะ เราก็จะมาตามมันนี่ไปเลยวัตถุดิบใส่ลงไปครับ หมดเลยเทไปเลย เราก็จะการคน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 นะครับ คลุกเคล้าก่อนเคล้าก่อนนะครับ เราจะทำการปิดฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับนะ ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ เดี๋ยวน้ำเห็ดเขาจะออกมาเองนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ปิดไว้ก่อน ใส่จุ่มๆใจเย็นสัก2 ชั่วโมงครับ ครับ หลังจากที่เห็ดยุบไปสักหน่อยนะเราก็มาเติมวัตถุดิบอีกอย่างคือไข่นะครับแต่นี้มันบำรุงทั้งโปรตีนและวิตามินได้เยอะเลยนะครับเนาะ ช่วงนี้กำลังบ้าครับบ้ารักตัวเองมากเลยนะครับนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็โคเลโคเลนิดนึงนะครับเนาะ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอ้โหลีลามากเลยเนาะผมทำข้าว นะครับ อันนี้เราก็จะปรุงรสลงไปเลยนะครับเนาะใส่แค่นี้ครับ ซีอิ๊วขาวครับ ไป ผงนัวครับผงนัว พอแค่นี้ครับปรุงเครื่องแค่นี้พอครับ เกลือไม่ใส่นะน้ำปลาไม่ใส่นะครับเนาะเพราะว่าเราใส่ ซีอิ๊วขาวไปนะครับซีอิ๊วขาวมีความเค็มอยู่แล้วนะครับนะ สีเริ่มน่ากินครับ รอสักครู่เดี๋ยวรอเห็ดสุกนิดนึงนะครับ เราก็เร่งไฟเป็นอันดับ2ครับ ครับแล้วก็สุกครับถึงเวลาของเราแล้วนะครับ สุกแล้วเราก็จะการตักครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ตักครับตัก อู้ ตักตักตัก